อีป้าซื้อที่นอนมา ยี่ห้อ airweave เห็นไหม airweave เขาก็ฟังวิทยุของเขาเนาะฟังวิทยุทางอินเทอร์เน็ตนะคะนิปปงราจิโอเขาก็เห็นโฆษณาบอกที่นอนเนี่ย มันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แกก็สั่งมาไงก็บอกที่นอนยี่ห้อเนี้ย มันก็จะเป็นเหมือนผ้าบ้านเราคล้ายๆกับที่นอนยางพาราไหม เอามา อาจจะนอนกับพื้นหรือว่าเอามา ปูทับกับ เตียงนอนที่เราเนี่ย ที่นอนเดิมที่เรามีอยู่แล้วก็เอานี้ มาปูข้างบน ก็นอน แกก็ฟังโฆษณาทางวิทยุนะบอกว่าเนี่ยยี่ห้อเนี้ยมันดี
何見えて
นักไอสเก็ตลีลาเนี่ยเขาใช้ยี่ห้อนี้แหละว่างั้นเขาก็เป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาเนาะก็ซื้อตามเขา จะให้ดูไอ้เนื้อข้างในมันนะมันเป็นพลาสติก มันเป็นพลาสติกที่เป็นแบบ เส้นๆอ่ะเห็นไหม เรียกตัวこれ何
これ文字。
文字 airweave เนี่ยมันเป็นเส้นเหมือนเส้นเอ็นอ่ะแล้วเขาก็เอามาสาน เห็นไหม เขาก็เอามาสาน มันก็จะแบบนุ่มๆเด้งๆอ่ะ มันก็เป็นรูๆด้วยนะ นี่เห็นไหม เวลานอนมันก็จะแบบ มันก็มีความนุ่มความเด้ง แบบ แล้วมันก็ระบายอากาศด้วยว่างั้น หน้าร้อนนี่มันก็จะดีนะ แต่หน้าหนาวก็มันก็คงจะเราก็มีที่นอนของเราอยู่แล้วไงแล้วมีผ้าห่มมันก็จะอุ่นเนาะ แต่ชอบนะมันไม่นุ่มจนเกินไปแล้วมันก็ มีความเด้งอยู่ในตัวของมันด้วย ก็ เมื่อกี้ลองนอนดูแล้วมันก็ดีนะ ชอบ ได้แล้วเขาบอกว่ามันนอนหลับดีว่างั้น ได้แล้วเราก็จะใช้เดี๋ยวเอาผ้ามาปูข้างบน แล้วก็นอนได้แล้วเนี่ย เราก็เอาผ้ามาปูข้างบนแล้วก็นอนได้แล้ว เนี่ยคืนนี้เราก็จะหลับสบายไง คืนนี้เราก็จะหลับสบายค่ะ เกี่ยววันนี้ก็โอสการเรโอสการเร เหนื่อยแล้ววันนี้ก็พักผ่อนนอนหลับ พรุ่งนี้สู้งานกันต่อ